สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เขยลาวสุดยอด
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถ Roller Coaster นะครับ เข้าสู่น้ำตก DALANDA
มาวิดีโอกันหน่อย ดูวิดีโอหน่อยตอง วิดีโอหน่อย ไปเดินลูก เดิน เดินไป แขก เอาตรงไป